มาค่ะ มื้อนี้แม่กำนันสิพามาเก็บกะบก กะบกค่ะ กะบก พี่น้องผู้ใดฮู้จักกะบก หมากบกบ้านเฮาล่ะพี่น้องพุ่นน่ะกำลังแห้งกำลังแห้งเนาะค่ะนี่กำลังแห้งกะบกกำลังแห้งค่ะมื้อนี้แม่กำนันมีโอกาสได้มาเก็บกะบกหน่วยเขียวๆนี่บ่เก็บเด้อค่ะเพิ่นหากะหล่นมาหน่วยละอันจังอันแบบนี้ก็บ่จำเป็นก็บ่เก็บก็ได้ค่ะเฮาเก็บเอาแต่หน่วยนี้แบบนี้ค่ะ หน่วยที่เนื้อเขาเนาะเนื้อเขาที่เปื่อยแล้วนั่นแหมเออเนี่ยเนื้อที่เปื่อยแล้วเหลือตั้งแต่แก่นในเท่านั้นเฮาก็ค่อยเก็บ แต่ว่าคันคันเขายังบ่ทันตอนนี้บ่ทันได้แห้งปานใดพี่น้องเฮาบ่ทันแห้งปานใดบ่ทันได้หล่อนปานใดน่ะนะภาษาบ้านแม่กำนันเพิ่นก็สิเอิ้นว่า อันกะบกหล่อนไปบ่ทันได้หล่อนเออบ่ทันได้หล่อนก็ไปหาเก็บเอาหน่วยที่ที่เขาหล่อนแล้วเปลือกของเขาเปื่อยยุ่ยแล้วเหลือแต่แกนกลางเนาะแต่ว่าก็เก็บเอาก็ได้อยู่ดอกว่า อันบ่ทันมันแห้งแล้วเนาะเขาแห้งแล้วเฮาก็สามารถที่จะเก็บมาได้คือกันเอามาเอามาไว้บ้านเฮาเพราะว่ากว่าสิได้ไปแต่ละครั้งน่ะ เขาก็อยู่ในอยู่หัวไร่ปลายนาอยู่ไกลๆเนาะ <laughs> เฮาก็เก็บมาก่อนเอาไว้ให้แห้งทีหลังก็ได้เนาะเดี๋ยวแม่กำนันสิเก็บไปไว้บ้านก็สิอันไปอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าอ้าวเฮาเก็บมาเฮาได้หน่วยแห้งแล้วหลายปานใดบ่ทันได้แห้งปานใดหลายปานใดอีก <laughs> เออ แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดกินล่ะแม่กำนันกะบกนี่ผู้ลางคนบ่เคยกินแหมอืมผู้ลางคนบ่เคยกินเดี๋ยวแม่กำนันมื้อนี้เก็บไปซะก่อนเนี่ยเก็บเอาหน่วยแห้งๆแบบนี้ซะก่อนหลายหลายเด้พี่น้องเนาะกะบกแหมหลายคักหลายแน่แม่กำนันก็เลยสะออน มาไถให้กับพ่อกำนันเพิ่นมาเฮ็ดถนนหนทางเนาะก็เลยมีโอกาสได้มาเก็บกะบกนะคะกะบกเพิ่นเพิ่นหล่นและล่ะ อืมนี่ เบิ่งดูหลายคักเด้นี่แม่กำนันก็เก็บได้แล้วเด้ มีถุงมาใส่ได้หลายได้หลายอยู่เด้ ได้เอาถุงหนึ่งเบิ่งต้นเพิ่นเด้อเพิ่นเป็นจังใดล่ะต้นกะบกแม่กำนันนี่เด้ต้นใหญ่ๆนี่พี่น้องฮ้าวต้นกะบกใหญ่เนี่ย ถ้าเฮาตะกี้ต้นกะบกเพิ่นก็อยู่นำนำหัวไร่ปลายนาล่ะอยู่ไร่อยู่นาเฮาเนาะเนี่ยอยู่บ้านก็บ่นิยมปลูกล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นต้นใหญ่เพิ่นเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะก็อยู่นำไร่นั่นล่ะเอออยู่ไร่อยู่หัวอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นอ่าหล่นลงมาแล้ว เพิ่นก็สิแห้งเปื่อยยุ่ยไปตามกาลเวลาเพิ่นนั่นล่ะเฮาก็เลยมาเก็บเอา มาเก็บเอาหน่วยที่เพิ่นแห้งแล้วเออ ไปกินข้างในเด้ <laughs> เออพุ่นน่ะหลายหลายแม่นเบิดเด้พี่น้องแม่นเบิดแม่นเบิดเด้พุ่นแม่นเบิดเด้อค่ะเด้อกะบกเด้อค่ะเนี่ยผู้ใดเคยกินแหน่เฮ็ดจั่งใดแหน่ผู้ใดเคยกินผู้ใดเคยเก็บกะบกอ่ะบอกมาใต้คลิปเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าแม่กำนันสิพากินเนาะค่ะเนาะว่ากินแบบใดเนาะค่ะ คลิปนี้ไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ